โรงพยาบาล Samitivej ศรีราชา เพราะชีวิตผิดพลาดไม่ได้ เสนอ Health Secretary เลขาสุขภาพ by Samitivej ศรีราชา
สวัสดีค่ะ Health Secretary เลขาสุขภาพโดยโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชากลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วค่ะ เนื้อหาสาระของรายการเราก็ยังคงเข้มข้นเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพ แล้วก็มาออกกำลังกายกับในช่วง Health Sport นะคะ และก็ Health Care ใส่ใจเรื่องสุขภาพเล็กๆน้อยๆนะคะ โดยคุณหมอสายฝนและคุณหมอแคทจากสถาบันความงามค่ะท่านผู้ชมคะในส่วนของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ โรงพยาบาลเราเนี่ยปัจจุบันนะคะ เรามีการดูแลครอบคลุมทุกสาขาเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่สนใจแล้วก็ต้องการมารับการรักษานะคะ ไม่ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพอีกแล้วค่ะ Samitivej ดูแลคุณนะคะ โทรศัพท์มาได้ที่ 038 320 300 ช่วง Health Talk Health Care และ Health Sport รอท่านผู้ชมอยู่ค่ะ ท้ายรายการพบกับแอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ทุกความเชี่ยวชาญคือมาตรฐานเดียวกัน โรงพยาบาล Samitivej พร้อมดูแลคุณและคนในครอบครัว ด้วยแพทย์เฉพาะทางและการบริการที่เอาใจใส่ Samitivej สุขุมวิทศรีนครินทร์และศรีราชา มาตรฐาน Samitivej มาตรฐานหนึ่งเดียวที่ให้คุณวางใจ 038 320 300 Samitivej ศรีราชา One Samitivej Three Location
ช่วง Health Talk by Samitivej ศรีราชา
สวัสดีค่ะ ช่วง Health Talk กับ Samitivej ศรีราชาค่ะ เรายังคงอยู่กับเรื่องของการเสริมสร้างบุคลิกภาพให้คุณเป็นคนมีความมั่นใจกับสถาบันความงาม Samitivej และแพทย์หญิงแคทริยาลีลาเรืองแสงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังและเลเซอร์สถาบันความงาม
ค่ะ
Samitivej ศรีราชา เราคุยกันไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าคุณหมอจะพูดถึงนวัตกรรมตัวใหม่ของสถาบันความงาม
ค่ะ
Samitivej นั่นคือตัว
ใช่แล้วค่ะ fractional laser นะคะ
ค่ะ มีคุณสมบัติยังไงบ้าง
ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเด่นในเรื่องการ ดูแลผิวพรรณที่มีหลุมนะคะหรือว่าจะเป็นคนที่มีรูขุมขนกว้างผิวหน้าไม่เรียบเนียนตัวนี้จะเด่นมากเลยนะคะ
ค่ะ น่าสนใจค่ะเพราะว่า บางครั้งนะคะสาวออฟฟิศเรานะคะทาแป้งเนี่ยก็บ่งบอกว่าทาเพื่อปกปิด
ค่ะ ใช
1ริ้วรอย 2ความไม่เรียบของผิวหน้าเพราะมีผลิตภัณฑ์หลายตัวที่
่ ค่ะ ค่ะ
ผลิตขึ้นมาเพื่อทำให้ผิวหน้าเรียบขึ้นแต่ตอนนี้เนี่ยเรามีเครื่องมือแล้วอธิบายการทำงานได้เลยค่ะว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยการช่วยดูแลผิวไม่เรียบเนี่ยเขามีการทำงานยังไงบ้าง
อืม ค่ะ ปกติแล้วนะคะคนที่มีปัญหาหลุมสิวหรือว่าผิวไม่เรียบเนียนเนี่ยจะมีชั้นผิวหนังบางส่วนเนี่ยที่เหมือนกับว่าบางลงนะคะทีนี้เนี่ยเลเซอร์ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเลเซอร์ที่ยิงลงไปเป็นลำแสงเป็นแท่งๆนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แล้วจะลงไปได้ลึกถึงชั้นหนังแท้บางครั้งเนี่ยถ้าหมอปรับความแรงของเลเซอร์เนี่ยอาจจะลงได้ไปถึงชั้นไขมันเลยนะคะซึ่ง
ค่ะ
เวลาเลเซอร์มันยิงลงไปแล้วเนี่ยจะไม่ไปทำลายผิวหนังรอบๆที่หมอไม่ต้องการที่จะรักษาพอยิงลงไปแล้วความร้อนทั้งความร้อนเนี่ยมันจะไปช่วยทำให้คอลลาเจนแล้วก็เนื้อเยื่อต่างๆใต้ผิวเนี่ยสร้างขึ้นมานะคะ
กระตุ้นทำให้
ใช่ไปกระตุ้นนะคะพอสร้างขึ้นมาเนี่ยไอ้ส่วนที่มันบางลงหรือว่าเป็นหลุมลงไปเนี่ยมันก็จะตื้นขึ้นมาค่ะทีนี้ก็จะตอบปัญหาตอบโจทย์ได้ว่าคนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับหลุมสิวหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับรูขุมขนกว้างหรือว่าหน้าไม่เรียบเนียนเนี่ยทำไมตัวนี้ถึงดีมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
และในเรื่องของเขาเรียกว่าใครบ้างที่สามารถที่จะมารับบริการตรงนี้ได้
ค่ะ
มีความเกี่ยวข้องกับวัยไหมคะวัยมีส่วนเกี่ยวข้องไหมไม่มีเลยนะคะ
ไม่เกี่ยวค่ะใช่ไม่เกี่ยวค่ะ
นักศึกษานักเรียนทำได้
นักศึกษานักเรียนทำได้แต่ว่าหมอขอเน้นนิดนึงนะคะคนที่มีปัญหาเรื่องสิวเนี่ยควรจะรักษาสิวให้ดีก่อนนะคะอาจจะมาปรึกษาหมอ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะในการรักษาสิวพอสิวหายปุ๊บเนี่ย หมอก็จะดูสภาพหน้าว่าควรจะทำเลเซอร์ตัวนี้ไหมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่าถ้ารักษารอยสิวได้เร็วเนี่ย
ค่ะ
โอกาสกลับมาเป็นผิวปกติเนี่ย จะมีสูงกว่าที่เราทิ้งไว้นานๆนะคะคุณแอน
ค่ะ และสำหรับคนที่หน้าไม่เรียบเป็นสิวอยู่
ค่ะ ค่ะ
ต้องรักษารอให้สิวนี่แห้งลงหรือเปล่าคะหรือว่าสามารถติดต่อแพทย์
ถูกต้องแล้วค่ะ ค่ะควรจะรักษาสิวให้หายก่อนนะคะ
นะคะก็คือว่ามาปรึกษาแพทย์แล้วก็เขาเรียกว่าอยู่ในขั้นตอนของการดูแล
ใช่ค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่แล้วนั้นบังเอิญว่าเป็นท่านที่มีผิวไม่เรียบแต่ไม่ได้เกิดจากสิว
ค่ะ
เกิดจากรอยแผลเป็นอื่นๆอันนี้เครื่องนี้สามารถช่วยได้หรือเปล่า
ช่วยได้ค่ะช่วยได้
ช่วยได้
ก็จริงๆอยากจะแนะนำว่าใครที่สนใจนะคะเข้ามาปรึกษาเราสักนิดนึงนะคะแล้วหมอจะช่วยประเมินให้ว่าจะใช้เครื่องนี้ได้หรือเปล่านะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเบื้องต้นนะคะสามารถโทรศัพท์มาสอบถามได้ที่สถาบันความงาม Samitivej Sriracha นะคะ
ค่ะ
สัปดาห์หน้าค่ะคุณหมอยังจะคงอยู่กับเราเพราะว่าจะพาท่านผู้ชมนะคะไปใกล้ชิดกับการทำงานของ
ค่ะ
Fractional Laser การดูแลสภาพผิวนะคะให้มีผิวที่ตื้นขึ้นเนียนเรียบแล้วก็คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผิวไม่เรียบจากการเกิดสิวด้วยมีขั้นตอนอย่างไรนั้นติดตามกันในสัปดาห์หน้าวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะที่มาให้ความรู้เดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
รางวัลคุณภาพที่สุดแห่งความภูมิใจจากโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชา ประกาศนียบัตรรับรองมาตรฐานคุณภาพโรงพยาบาลระดับสากล JCI Joint Commission International Accreditation ประกาศนียบัตรรับรองมาตรฐานคุณภาพโรงพยาบาล HA Hospital Accreditation รางวัล PM Award 2009 Prime Minister's Export Award รางวัลประกาศเกียรติคุณประเภทธุรกิจบริการส่งออกดีเด่น ประเภทธุรกิจบริการรักษาพยาบาล รางวัล HMA Award 2009 ประเภทแคมเปญการตลาดโปรโมชั่นและประชาสัมพันธ์ดีเด่นประจำภูมิภาคเอเชีย โรงพยาบาล Samitivej ศรีราชา มาตรฐานคุณภาพระดับโลกแห่งแรกในภาคตะวันออก
ช่วง Health Care by Samitivej ศรีราชา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งแล้วนะคะในช่วง Health Care โดยหมอสายฝนจิตแพทย์คนเดิมค่ะประจำโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชานะคะ ถ้าคุณผู้ชมจำได้เมื่อตอนที่แล้วเนี่ยหมอได้พูดถึงเรื่องปวดศีรษะจากความเครียดนะคะวันนี้จะเป็นการต่อยอดจากคราวที่แล้วนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนที่มีอาการปวดศีรษะจากความเครียดเนี่ยพอหมอซักประวัติต่อไปเนี่ยถามว่าเครียดจากอะไรบ้างเขาก็มักจะตอบว่าเครียดจากการทำงานนะคะก็ต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าสภาพเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ทำให้คนเราเครียดมากยิ่งขึ้นนะคะและความเครียดนี้เองล่ะค่ะมันส่งผลกระทบทั้งสุขภาพของคุณเองนะคะนอกจากอาการปวดศีรษะแล้วเนี่ยก็ยังจะทำให้มีอาการอย่างอื่นมากมายเลยรวมทั้งมีผลกระทบกับการทำงานของคุณด้วยมันอาจจะทำให้คุณทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพเท่าเดิม วันนี้ค่ะก่อนอื่นเลยวิธีการที่จะแก้ไขวิธีการคลายเครียดจากการทำงานเนี่ยคุณต้องแบ่งเวลาให้เป็นก่อนนะคะเวลาในชีวิตของเราเนี่ยถ้าเหมือนชิ้นเค้กวงกลมเนี่ยก็เราควรจะแบ่งเป็น4ส่วนใหญ่ๆก็คือ1ชิ้นเนื้อชิ้นเค้กในเรื่องของการทำงานนะคะชิ้นเค้กที่เกี่ยวกับส่วนตัวครอบครัวแล้วก็สังคมนะคะถ้าคุณแบ่งเป็น4ส่วนตรงนี้ได้เนี่ยคุณจะเลือกให้ความสำคัญได้อย่างเท่าเทียมกัน2ค่ะคุณควรที่จะต้องรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยเพราะถ้าสุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพจิตแข็งแรงการทำงานของคุณก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังที่เต็มที่กับงานมากยิ่งขึ้นนะคะ3ค่ะในส่วนของความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานต้องยอมรับแล้วค่ะว่าคนเราเนี่ยอยู่คนเดียวในโลกคงจะเป็นไปไม่ได้ถ้าคุณเข้ามาในที่ทำงานแล้วคุณก็ควรที่จะผูกมิตรกับเพื่อนร่วมงานนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานระดับเดียวกันระดับสูงกว่าหรือว่าระดับที่อยู่ต่ำกว่านะคะเพราะเมื่อไหร่ที่มีปัญหาเกิดขึ้นคุณจะสามารถขอความช่วยเหลือได้หรือต้องการกำลังใจคำแนะนำดีๆจากหัวหน้าที่อยู่สูงกว่าคุณก็เป็นไปได้และวิธีคิดก็มีผลต่อความเครียดได้เช่นกันนะคะถ้าคุณมองโลกในแง่บวกเนี่ยความสุขก็จะเกิดขึ้นตามมาค่ะอย่างเช่นคุณลองมองดูสิคะว่างานเนี่ยให้อะไรดีๆกับคุณบ้างไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่ดีสังคมที่ดีหรือว่ามีความเป็นอยู่ที่ดีสวัสดิการที่ดี นั่นก็เป็นข้อดีจากการทำงาน เมื่อคุณคิดถึงสิ่งดีๆจากงานแล้ว คุณก็จะมีความสุขในที่ทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ และสุดท้ายเลยก็คือเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกโกรธ คุณเครียดหรือว่าคุณมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนั้น วิธีการแสดงออกเนี่ยต้องเป็นไปอย่างเหมาะสมนะคะ สมเหตุสมผล ไม่ใช้วิธีการที่แสดงออกถึงความรุนแรงกับคนที่มีปัญหาด้วย และเมื่อไหร่ที่เกิดปัญหาขึ้นในที่ทำงานนะคะ คุณไม่ควรที่จะใช้ความรุนแรงเป็นทางออกของปัญหาค่ะ ใช้วิธีประนีประนอมหันหน้าเข้าหากัน หมอเชื่อนะคะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราหันหน้าเข้าหากันเนี่ยเราก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างอย่างไม่ยากเย็นเลยละค่ะ และถ้าคุณเริ่มรู้สึกตัวว่าคุณมีความเครียดจากการทำงานเกิดขึ้นแล้วนะคะ นอกเหนือจากคนใกล้ชิดที่คุณจะสามารถปรึกษาได้แล้วเนี่ย คุณก็ยังสามารถที่จะมารับคำแนะนำหรือว่ามาปรึกษากับหมอสายฝนที่ศูนย์สุขภาพจิตโรงพยาบาล Samitivej Sriracha ได้ตลอดเวลาเลยละค่ะ เพราะว่าเราใส่ใจแล้วก็ห่วงใยคุณเหมือนกับคนในครอบครัวของเราค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในครั้งต่อไปในช่วง Health Care โดยหมอสายฝนค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้ชีวิตที่มีค่าของคุณอยู่ในความดูแลของเรา ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉิน Samitivej Sriracha EMS and Trauma Center พร้อมดูแลคุณจากอุบัติเหตุทุกสถานการณ์ รวดเร็ว ฉับไว ปลอดภัย ด้วยทีมแพทย์เฉพาะทาง พร้อมอุปกรณ์การแพทย์ที่ครบครันได้มาตรฐาน เคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้ทันที ด้วยรถพยาบาลระบบ GPS จึงไม่พลาดทุกวินาทีสำคัญ เพราะชีวิตผิดพลาดไม่ได้ ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉิน Samitivej Sriracha บริการ 24 ชั่วโมง โทร 038 324 111
วันนี้ปัญหาเรื่องกระดูกและข้อของคุณจะหมดไป Bone and Joint Center ศูนย์รักษากระดูกและข้อ Samitivej Sriracha มาตรฐานคุณภาพระดับสากล ตอบทุกโจทย์ทุกการรักษากระดูกและข้อ โดยแพทย์ทีมผู้เชี่ยวชาญ และเครื่องมือการรักษาที่ครบครันทันสมัย จากศูนย์การดูแลผู้ป่วยอุบัติเหตุทางด้านกระดูกและข้อ ศูนย์ผ่าตัดข้อเข่าเทียม ข้อสะโพกเทียม และกระดูกสันหลัง ศูนย์การรักษาด้วยการส่องกล้องข้อเข่าและข้อไหล่ ศูนย์การรักษาอุบัติเหตุทางมือและอุบัติเหตุจากการทำงาน ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูและเวชศาสตร์การกีฬา เพราะชีวิตผิดพลาดไม่ได้ ศูนย์รักษากระดูกและข้อ โรงพยาบาล Samitivej Sriracha ไขทุกข้อเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สอบถามโทร 038 320 300
ช่วง Health Sport by Samitivej Sriracha
สวัสดีครับ พบกับผมและน้องตูนนะครับในช่วง Health Spot สำหรับวันนี้ครับจะเป็นท่าออกกำลังกายสำหรับกล้ามเนื้อหลังนะครับ กล้ามเนื้อหลัง เพื่อป้องกันโรคหลังคดนะครับ หรือว่าผู้ที่มีอาการหลังคดอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถใช้ท่านี้แก้ได้ด้วยครับ เราเริ่มจากครับนอนคว่ำนะครับ ยืดแขนและขาออกไปตรงๆนะครับ ยืดแขนและขาออกไปตรงๆ พยายามยืดกระดูกสันหลังให้ตรงนะครับ หน้าท้องเกร็งเขม่วนะครับเอาละครับ <coughs> คราวนี้ครับ หายใจเข้าเพื่อเตรียมนะครับเขม่าหน้าท้องไว้ หายใจออกครับยกแขนขวาขาซ้ายและศีรษะขึ้นมาครับให้รู้สึกกล้ามเนื้อด้านข้างเกร็งเป็นแนวเฉียงนะครับหายใจเข้าครับวางลงช้าๆหายใจออกครับเปลี่ยนข้างครับแขนซ้ายขาขวาและยกศีรษะขึ้นมาครับเชิญครับ ใช่ครับหายใจเข้าครับลงไปพักช้าๆหายใจออกครับเปลี่ยนข้างครับแขนขวาขาซ้ายหน้าอย่าให้เงยมากนะครับอยู่ให้แนวเดียวกับสุดหลังหายใจเข้าวางลงนะครับ หายใจออกครับเปลี่ยนข้างครับเป็นแขนซ้ายขาขวา สวยครับหายใจเข้าวางลง หายใจออกครับเปลี่ยนข้างหน้าท้องยังเกร็งเขมวอยู่ตลอดเวลานะครับรู้สึกกล้ามเนื้อหลังทำงานหายใจเข้าวางลงครับ หายใจออกครับเปลี่ยนข้างครับ ดีครับอีก2ครั้งครับหายใจเข้า หายใจออกครับ สวยครับครั้งสุดท้ายหายใจออกครับยกขึ้นมาครับใช่ครับแล้ววางพัก เมื่อทำเสร็จครับกล้ามเนื้อหลังจะทำงานเยอะมากนะครับให้เราส่ายหลังเบาๆนะครับเพื่อคลายกล้ามเนื้อหลัง เอาละครับเรียบร้อยครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพหลังนะครับอาจจะมีหลังคดไม่เท่ากันนะครับสามารถปรึกษาได้ที่ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชาครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ศูนย์รักษากระดูกและข้อโรงพยาบาล Samitivej นะคะ ตอบโจทย์ทุกปัญหาการรักษากระดูกและข้อค่ะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะคะที่ชมรายการแล้วรู้ว่าตัวท่านเองประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของข้อต่างๆของร่างกายนะคะ โทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้ที่ศูนย์รักษากระดูกและข้อเบอร์โทรศัพท์ 038-320-300 นะคะ ตลอดจนท่านที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบสมองนะคะ ตอนนี้ศูนย์สมองของเราที่เปิดให้บริการมามากกว่า 3 ปีแล้วเนี่ยก็พร้อมที่จะให้บริการเช่นกันนะคะ เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาล Samitivej สนใจข้อมูลสอบถามได้ที่นี่เลยค่ะ 038-320-300 เยี่ยมชมเราได้ที่ www.samitivejhospital.com ค่ะ ท้ายนี้แล้วขอให้ท่านผู้ชมเป็นผู้มีสุขภาพดีนะคะ พบกับ Health Secretary เลขาสุขภาพในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
พ่อแม่ชวนลูกมา คุณยายชวนคุณตา มาเพื่อรักษา สุขภาพไง